นาฏยศัพท์การจีบ คือลักษณะการใช้นิ้วหัวแม่มือไปจดที่ข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกให้คล้ายพัด หักข้อมือเข้าหาลำแขน นาฏยศัพท์ตั้งวง คือการเรียงนิ้วทั้งสี่ให้ชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มืองอเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย หักข้อมือเข้าหาลำแขนให้เป็นส่วนโค้งของครึ่งวงกลม นาฏยศัพท์การจีบ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบหลัง จีบปรกหน้า จีบปกข้าง สะบัดจีบ จีบล่อแก้ว ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง หรือตั้งวงชายพก ตั้งวงหน้า ตั้งวงบัวบาน